This is Rajadamnern.
ดูครับรุ่นเวลเตอร์เวทยกที่หนึ่งเริ่ม
ผมชิงแชมป์โลกครั้งแรกตอนอายุ สิบเก้า เหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นอายุไม่เกี่ยวครับ
โอ้โดนหมัดเข้าไปครับโอ้ยนี่เอาอีกแล้วครับ
โอ้โห
อ่า
เอาคู่แล้วครับโอ้โห
โอ้แม่ตอนนี้นี่ขู่ครับโอ้
โอ้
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 ย
ย
โอ้ยจบเลยครับโอ้โหมาดูจังหวะครับแข้งขวาโอ้โห้
โอ ย
เต็มข้อครับดอกนี้ครับ
แล้วหลับเลยครับ
เนี่ยครับเต็มกรามครับหลับกลางอากาศครับดูตาครับ
โอ
โอ้ตาร่วงตาโรยครับหลับกลางอากาศดูช้าๆชัดๆอีกทีครับจากเวิร์กพอยต์กฎหมายเลขยี่สิบสาม
้
super slow motion ปัง
นี่ครับโอ้โห
โอ้โห
อัดเข้าไปครับ แม่ไม่อยากไม่อยากจะนึกเลยครับถ้าโดนเองเนี่ยจะ
สะเทือนครับ
We have a winner by way of technical knockout, blue corner, Amirhossein Kamari.